โครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village ตำบลไม้กลอน อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ กระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานราชการของไทยที่มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ได้ให้ความสำคัญในด้านการพัฒนาชนบทและขจัดความยากจนมาอย่างต่อเนื่อง โดยขับเคลื่อนผ่านโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน และขยายผลการดำเนินโครงการในปี 2567 สู่โครงการหมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา โดยตำบลไม้กลอนจำนวน 16 หมู่บ้าน 1,954 ครัวเรือนประชากร 7,467 คน ภายใต้การนำของนายชาญชัยพรหมบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลต้นแบบ ในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยขับเคลื่อนผ่านโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาประยุกต์ใช้และขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย 7 ภาคีได้แก่ภาครัฐ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคสื่อสารมวลชน ภาควิชาการ ภาคประชาชน และภาคประชาสังคม ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดพื้นฐาน 8 ข้อ 16 กิจกรรม ได้แก่ 1. ด้านที่อยู่อาศัย โดยพัฒนาที่อยู่อาศัยให้มั่นคงแข็งแรง ครัวเรือนมีส้วมถูกสุขลักษณะ 2. ด้านความมั่นคงทางอาหาร โดยน้อมนำพระราชดำริบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาส่งเสริมการปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ 3. ด้านความสะอาด โดยส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทาง ด้วยหลัก 3 ช 3 RS คือใช้น้อย Reduce ใช้ซ้ำ Reuse นำกลับมาใช้ใหม่ Recycle การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การจัดการขยะชุมชนเช่นตลาดนัดขยะ ธนาคารขยะ และจุดทิ้งขยะอันตรายเพื่อลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 4. ด้านความสามัคคี ส่งเสริมการรวมตัวเป็นคุ้มบ้านหย่อมบ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน 5. ด้านความร่วมมือ ส่งเสริมให้มีการพบปะกันเป็นประจำในลักษณะร่วมพูดคุยปรึกษาร่วมทำและร่วมรับประโยชน์ 6. ด้านการปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมทางศาสนาในระดับหมู่บ้าน ตามความเชื่อประเพณีและวัฒนธรรม รวมถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน 7. ด้านความมั่นคงปลอดภัย ส่งเสริมให้มีการดูแลคนในหมู่บ้านไม่ให้ติดยาเสพติด จัดการความเสี่ยงทางด้านกายภาพ เช่นมีไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอ และมีทางสัญจรที่สะดวกรวมถึงการลาดตระเวนหรือตั้งด่านตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน และ 8. การมีน้ำสะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค โดยส่งเสริมการกักเก็บน้ำในครัวเรือน และการรักษาฟื้นฟูแหล่งกักเก็บน้ำในหมู่บ้านชุมชนตามนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตำบลไม้กลอนมีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนให้ประชาชนกินดีอยู่ดีมีความสุข ทั้งในด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม มุ่งกำจัดความยากจนในทุกมิติ ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้ชาวตำบลไม้กลอนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน